สรุปดราม่าร้อนหมอลาออกประเด็นร้อนในวงการแพทย์ ปัญหาหมอลาออกกลายเป็นประเด็นร้อนในวงการแพทย์ครับและก็เป็นที่พูดถึงในแวดวงสังคมอย่างมากหลังจากแพทย์หญิงนภสรวีรยุทธวิไลยื่นใบลาออกโดยสาเหตุส่วนหนึ่งนั้นมาจากระบบของโรงพยาบาลรัฐที่มีคนไข้จำนวนมากซึ่งปัญหาดังกล่าวนั้นเป็นปัญหาที่สะสมมานานและไม่ได้รับการแก้ไขโดยหมอปุยเมฆนั้นครับโพสต์ภาพทั้งน้ำตาพร้อมลาออกจากโรงพยาบาลรัฐแชร์ประสบการณ์เสียสุขภาพกายและสุขภาพจิตเมื่อโรงพยาบาลไม่มีวี่แววจ้างคนเพิ่มและจำนวนหมอลดลงทุกปีเป็นเหตุให้คนทำงานเหมือนเป็นแรงงานทาสหนักจนแอบไปร้องไห้คนเดียวในที่สุดจึงตัดสินใจยื่นขอลาออกจากระบบราชการซึ่งหมอปุยเมฆนั้นระบุอีกวินาทีที่ตัดสินใจลาออกอีกครับว่าตอนนั้นอยู่เวรทั้งคืนมาราวเช้าต่อชาร์จกองตรงหน้าเกือบ40คนไข้นอนแล้วล้นวอร์ดเสริมเตียงไปถึงหน้าลิฟต์ซึ่งเป็นภาพที่หดหู่มากแถมเหนื่อยและก็ง่วงราวคนเดียวทั้งสายสตาฟมาถึง10โมงเดินมาถามว่าน้องยังราวไม่เสร็จเหรอต้องเร็วกว่านี้นะ โดยองค์การอนามัยโลก WHO ครับระบุว่าอัตราหมอต่อประชาชนที่เหมาะสมจะอยู่ที่1 ต่อ 1,000 แต่ในประเทศไทยนั้นกลับพบครับว่าหมอในบางพื้นที่โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครภูเก็ตเชียงใหม่ชลบุรีมีหมอและคนไข้ในอัตรา1 ต่อ 500 ถึง 800 คนส่วนในระดับประเทศซึ่งมีประชากร70ล้านคนมีหมอทั้งหมด 60,000 คนทั่วประเทศเฉลี่ยจำนวนหมอต่อคนไข้อยู่ที่1 ต่อ 1,200 คนซึ่งดูเหมือนจะไม่เกินจำนวนที่ควรจะเป็นมากนักแต่หากลองตัดจำนวนหมอที่ไม่ได้ลงมาปฏิบัติหน้าที่ตามวอร์ดจริงๆอัตราส่วนจะเพิ่มขึ้นกว่านี้แต่ในพื้นที่ส่วนใหญ่ในประเทศไทยเช่นโรงพยาบาลในต่างจังหวัดจะพบว่ามีอัตราหมอต่อคนไข้มากถึง1 ต่อ 2,000 คนหรือบางจังหวัด1 ต่อ 5,000 คนนอกจากนี้ยังพบว่าในโรงพยาบาลชุมชนที่มีประชากรมากถึง 25,000 คนนั้นแต่มีหมอเพียง1คนเท่านั้นเท่ากับว่าหมอจะต้องรับคนไข้มากถึง1 ต่อ 25,000 คน